สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้กะมาสวนข่าอีกเหมือนเดิมนะคะ สวนข่า สท.หนิงนะคะ พี่น้อง จะมีแต่ลำสวยๆ งามๆ ข่าเกษตรแดงใหญ่ สังเกตเด้อค่ะ จะออกสีเขียวอมม่วงนิดๆ นะคะ จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ลำต้นมันพี่น้อง ตัวนี้ 9 เดือนกว่าเกือบ 10 เดือนนะคะ พี่น้องคะ หลายค่ะ พี่น้องสั่งจองเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0812820368 ค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้ข่าหลายค่ะ กำลังแตกหน่อออกให้กับพี่น้อง พี่น้องสั่งจองเข้ามาเลยเด้อค่ะ เข้ามาสั่งจองกับ สท. บ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พี่น้องคะ ออนซอนลำมันค่ะพี่น้อง เบิ่งติละ เบิดพี่ ส่ำนิ้วโป้มือพี่ พุยพี่ค่ะ โอ้ย อันนี้เน้นการขายหน่อเด้อค่ะพี่น้อง เจ็ดหน่อ 10 บาท บางหม่องก็ขายหน่อละ 2 บาทนะคะ แล้วแต่ท้องตลาดที่จะขาย พี่น้องเบิ่งกอมันติละพี่ ง่ายค่ะ ตัวนี้ก็ได้ประมาณอยู่ 40 กว่า 48 ลำค่ะ ตอนนี้ 48 ลำ เบ็ดเสร็จ นับเรียบร้อยนะคะ งามค่ะพี่น้อง พี่น้องสั่งจองมาบ่ผิดหวังเลยนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดจะปลูก ฟ้าวปลูกช่วงนี้ค่ะ ถ้าหน้าฝนมาแล้ว จะปลูกกะ น้ำมากะสิบ่ทันได้ตั้งโต ปลูกช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้อง คันจะปลูก งามค่ะ พี่ สวยค่ะ ซื้อจาก สท. แล้วบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง ตัวนี้ก็จะปลูกใหม่ก็มีค่ะ ปลูก ขุดออกแล้วก็ปลูกทยอยไปเรื่อยๆ นะคะ มีเรื่อยๆ ค่ะ สวยค่ะ สวยพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ จะได้ไปขุดข่าส่งพี่น้องต่อค่ะ สวัสดีค่ะ